ย้อนมารับชมเหตุการณ์ในระหว่างที่พลายเมฆาเป็นบอดี้การ์ดให้กับแก๊งตรอ.นะครับ มารับชมภาคต่อกันว่า หลังจากที่ พากันข้ามถนนแล้วจะไปกันที่ไหนนะครับ พลายเมฆาเฝ้าระวังหลังให้เป็นอย่างดี นี่คือช่วงเหตุการณ์ท้ายๆ และเป็นคลิปสุดท้ายในระหว่างที่ พลายเมฆาอยู่กับแก๊งตรอ.นะครับ หลังจากที่เดินข้ามถนน ทะลุมายังโซนบ้านพัก ตรงข้ามเป็นศูนย์ฝึกนะครับ แม่พังขนมเปี๊ยะได้เดินออกมาก่อน ในขณะที่ ลูกน้อยของแม่พังนั้น ยังอยู่ในป่าครับ เดินไปรอไปนะครับ ตอนนี้พลายเมฆากับแม่พังสโรชาก็อยู่ในป่าเช่นเดียวกัน ลูกน้อยเริ่มโผล่มาแล้วครับ นี่คือโอริโอครับ อนาคตตัวตึงอย่างแน่นอนครับ ตอนนี้เดินตามแม่ไปแล้วครับ แม่พังพาลูกน้อยเดินไปตามแนวป่านะครับ ค่อนข้าง ห่วงลูกเป็นอย่างมากครับและลูกเองก็เลียนแบบแม่ทุกอย่าง เดินทะลุป่ามาในโซนบ้านพักนะครับ เบื้องหน้าก็สามารถทะลุไปยังทุ่งกวางได้ นี่คือบรรยากาศในช่วงเวลาสุดท้าย ตอนที่ พลายเมฆาอยู่กับแก๊งตรอ.นะครับ หลังจากนั้นแก๊งตรอ.ก็เดินไป บริเวณน้ำตกเหวนรกครับ พลายเมฆาก็มาเจอกับพี่หลงนะครับ ไม่ได้เดินตามไป ก่อนหน้านั้นก็ทำการตรวจสภาพรถไปหลายคันนะครับ หากเจอแก๊งตรอ.นี้ อย่าพลาดเข้าใกล้โดยเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่าตรวจจริงครับ แม่พังเดินไปตามแนวป่านะครับแล้วก็เดิน เข้าไปในป่าอีกครั้งหนึ่งครับ มาดูว่าหลังจากที่แม่พังเข้าไปในป่าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตอนนี้แม่พังสโรชาพร้อมกับบอดี้การ์ดสุดหล่ออย่างพลายเมฆา ยังไม่ได้เดินตามมานะครับ แม่พังสโรชากับลูกน้อยเดินเข้าไปในป่า ห่างจากจุดที่ออกมาพอสมควรครับ หลังจากที่แม่พังสโรชาเข้าไปในป่าแล้ว พายเมฆา เดินตามหลังแม่พังสโรชามาแล้วครับ นี่ครับ บอดี้การ์ดสุดหล่อจริงๆครับ คอยระวังหลังอย่างดีเลยทีเดียวครับ แม่พังสโรชาก็เดินอย่างสบายใจแล้วครับ มีใบไม้ติดมาที่ งาด้วยนะครับ หลงรักแม่พังสโรชาหรือเปล่านะครับ เพราะเห็นขึ้นค่อมหลายครั้งเหลือเกินครับ ในขณะเดียวกันก็เดินตามไปอย่าง เชื่องๆแบบนี้แหละครับ นี่ครับ เป็นบอดี้การ์ด รูปหล่อแล้วก็ เวลาที่อยู่กับแม่พังนี้รู้สึกจะนิ่งขึ้นมากเลยนะครับ ไม่ออกอาการให้เห็นเลยนะครับ สำหรับเมฆาฟ้าแวบๆจนมาอยู่กับพี่หลงนั่นแหละครับ อาการเดิมก็เกิดขึ้นอีกครั้งครับ ส่งเสียงวิ่งไล่รถ สมกับเป็นเมฆาฟ้าแวบๆ แต่ในช่วงเหตุการณ์ที่อยู่กับ แก๊งตรอ.นี่ดูจะเรียบร้อยมากครับ นี่ครับระวังหลังให้โดยตลอดครับแล้วก็ชำเลืองมอง ภัย ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับ จากนั้นแม่พังสโรชาก็พาลูกน้อยเดินเข้าไปยังจุดที่แม่พังขนมเปี๊ยะเดินเข้าไปนะครับ ตอนนี้พวกเขาเดินเข้าไปยังจุดเดียวกันแล้วนะครับ หลังจากที่เดินเข้าไปในจุดนั้น ครบสมาชิกแล้วครับ ตอนนี้สมาชิกแก๊งตรอ.อยู่กันพร้อมหน้าครับ และก็เดินไปตามแนวป่า บริเวณด้านหน้าเป็นบ่อน้ำนะครับ เดินมุ่งหน้าไปทางทุ่งกวางครับ นี่คือ บรรยากาศช่วงสุดท้ายที่ พายเมฆาอยู่กับ แก๊งตรอ.ครับ ระหว่างอยู่ในแก๊งก็ทำตัว มาดเป็นผู้ใหญ่ และคอยดูแล ความปลอดภัยให้อยู่ตลอดเวลาครับ